สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนุ่มอีกครั้งนะคะ ในหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุข ความสำคัญของการรับประทานอาหารสัปดาห์ที่ 17 วันนี้ครูนุ่มจะมาทบทวนบทเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อาหารดีมีประโยชน์ช่วยให้ร่างกายเติบโตแข็งแรง และมีสุขภาพดี เราควรรับประทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อให้ได้สารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ เดี๋ยวเราไปดู อาหารหลัก 5 หมู่กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
Be kind story.
อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ หมู่ที่ 4 วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ 5 ไขมัน เช่น น้ำมัน ไขมันจากพืชและจากสัตว์ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่เราควรรับประทาน ควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ตรงตามหลักโภชนา
แนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ใบงานค่ะ สี กรรไกร และกาวนะคะ แล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เราทากาวไปเลยนะคะ
ภาระงานในวันนี้ให้เด็กๆระบายสีภาพอาหารในจานของหนูให้สวยงาม ฉีก ตัด และปะติดลงในจานอาหารนะคะ หลังจากเสร็จกิจกรรม อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งเข้ามาไลน์กลุ่มด้วยนะคะ และครูยังมีกิจกรรมเกมการศึกษามาให้เล่นกันอีกนะคะ วันนี้เป็นเกมหาคู่ภาพอาหารหลัก 5 หมู่ ที่เหมือนกันนะคะ เราลองไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ อย่าลืมลองไปฝึกเล่นเกมของคุณครูกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ